สวัสดีทุกคนค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปังโรลเค็มค่ะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ Shio pan ค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในชุ่มเนยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มาฟังเสียงความกรอบกันเลยค่ะ ข้างในก็จะกลวงๆแบบนี้นะคะ ปริมาณส่วนผสมพี่จะใส่ให้ในแต่ละขั้นตอนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันค่ะ ใช้เนยยี่ห้อนี้นะคะ หรือเพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ในชามผสมจะมีแป้งขนมปัง นมผง น้ำตาลทราย แล้วก็เป็นยีสต์แห้งนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวพี่จะชั่งเกลือลงไปนะคะ ใช้เป็นเกลือป่นค่ะ 6 กรัมนะคะ ถ้าใครดูปริมาณส่วนผสมหน้าจอไม่ทันให้ไปกดดูเพิ่มเติมใต้คลิปกันได้เลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ 160 กรัมค่ะ หรืออาจจะเพิ่มกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าแป้งแห้งเกินไปค่ะ วันนี้พี่จะใช้เป็นเครื่องนวดนะคะ นวดประมาณ 10-15 นาทีค่ะ พอส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ใส่เนยลงไปนะคะ เนยทั้งหมดที่ใช้ในคลิปจะเป็นเนยจืดนะคะ ปิดฝานวดให้ครบเวลาค่ะ อันนี้ใช้เวลานวดอยู่ 15 นาทีนะคะ เอาออกมาลองขึงเป็นฟิล์มดูค่ะ เอาแค่เป็นฟิล์มนิดๆก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นฟิล์มบางค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่นวดได้ที่แล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมๆนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้แป้งครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะมาแบ่งเป็นก้อนกันค่ะ จะทำเป็นขนมปังก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ วันนี้เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ก้อนละประมาณ 84 กรัมค่ะ ทั้งหมดทำได้ 7 ก้อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการก้อนเล็กกว่านี้ก็แบ่งได้ตามต้องการเลยค่ะ แบ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะคลึงเป็นก้อนลีๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะคะ คลึงให้กลมก็ได้ค่ะ เพราะว่าพี่จะรีดเป็นลีๆยาวๆนะคะ ก็เลยต้องคลึงแบบนี้ไว้เลยค่ะ คลึงเสร็จแล้วปิดแรปหรือว่าผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วค่ะ อันนี้เป็นเนยนะคะ ใช้เป็นเนยแห้งค่ะ dry butter นะคะ เนยสำหรับรีดครัวซองเลยค่ะ พี่เอามาหั่นเป็นแท่งแบบนี้ 15 กรัมนะคะ ทั้งหมด 7 ก้อนค่ะ วิธีรีดก็ง่ายๆเลยนะคะ คลึงๆให้เป็นยาวๆนิดนึงค่ะ จะได้ง่ายต่อการรีดนั่นเองนะคะ รีดตรงปลายเล็กๆหน่อยค่ะ รีดให้ความยาวได้ประมาณ 35-40 เซนนะคะ ตรงที่เราจะห่อเนยก็ให้กว้างนิดนึงค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ บีบหัวท้ายแบบนี้เลยค่ะ เนยจะได้ไม่ละลายง่ายๆนะคะ เนยนี้ถ้าเป็นเนยปกติไม่ใช่เนยแห้งสำหรับรีดครัวซองนะคะ ก็จะละลายเร็วนิดนึงค่ะ ขนมปังก็จะออกมาไม่ค่อยกลวงเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ม้วนๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวห่อให้ดูอีกทีนึงค่ะ วางเนยลงไปนะคะ บีบหัวท้ายแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆม้วนโลไปนะคะ จนสุดเลยค่ะ ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ง่ายๆค่ะ ก่อนที่เราจะปิดพักแป้งให้ขึ้นฟูนะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ พ่นน้ำลงไปให้ทั่วนะคะ เป็นน้ำเปล่าเลยค่ะ พ่นน้ำทั่วถึงแล้วปิดนะคะ พักไว้ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาอบกันค่ะ ใกล้จะได้อบแล้วนะคะ ก็เตรียมไข่แดงผสมนมสดไว้เลยค่ะ ไข่แดง 1 ฟอง นมสด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ และก็เกลือเม็ดหรือดอกเกลือค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าพร้อมอบนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนนำเข้าเตาอบทาไข่ให้ทั่วๆนะคะ ทาไข่เสร็จแล้วตามด้วยโรยเกลือด้านบนแบบนี้ค่ะ ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆอุ่นเตาไว้เลยนะคะ เป็นไฟบนล่าง 190 องศาค่ะ เวลาที่ใช้อบก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่ขนาดขนมปังที่เราทำเลยค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ 15-20 นาที หรือสังเกตจากสีของขนมปังเอาก็ได้นะคะ มาดูที่อบสุกเรียบร้อยกันนะคะ หน้าตา Shio pan ออกจากเตาใหม่ๆค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเนยไหลออกมาฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ ทาผิวให้สวยงามนิดนึงนะคะ แล้วก็คีบวางบนตะแกรงเพื่อคลายร้อนค่ะ ขนมปังสูตรนี้อร่อยกลมกล่อมนะคะ กรอบนอกนุ่มในที่สำคัญฉ่ำเนยมากๆเลยค่ะ รสชาติจะเหมือนครัวซองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบทานครัวซองอยู่แล้วรับรองไม่ผิดหวังค่ะ ลองทำกันนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ หลังจากคลิปนี้ก็จะลงคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ พี่ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยค่ะที่ผ่านมา ต่อไปนี้ก็จะเริ่มมีแล้วนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ